เอาละ พูดถึง SLR ของ Nikon แล้วก็ Pentax ไปแล้ว ขาดอีกยี่ห้อหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ Canon นะฮะรุ่นนี้เป็น Canon ซึ่ง FT หรือ FTb แต่มีรหัส QL QL ก็คือ Quick Load ซึ่งเหมือนกับ Rangefinder ที่เคยทำไป นะฮะ ก็คือ ระบบใส่ฟิล์มมันจะใส่ง่าย นะฮะ ก็จะมีตัวกด นะฮะ ตัวกดทับฟิล์มเวลาใส่ฟิล์มกันหลุดนะฮะ ซึ่งข้อดีของมันคือตรงนี้ ส่วนอื่นๆจะไม่แตกต่างกับ Nikomat เท่าไหร่ ก็คือ speed shutter อยู่ที่นี่แทน B ถึง1ส่วนพัน ที่ต่างไปก็คือฐาน รุ่นนี้ จะเป็น ตระกูล Mercury ซึ่งหายาก ผมก็ใช้วิธีใส่ฐานด้วยการดัดแปลง ก็คือ ใช้อะแดปเตอร์อย่างนี้ นะแล้วก็ใส่ LR44 ซึ่งหาง่าย นะฮะ รุ่นนี้ ต่างกับ Nikomat ก็คือจะเหมือนกับ KX ก็คือตรงที่ว่า ม่านชัตเตอร์เป็นแนวนอน นะเป็นผ้า นะฮะ เครื่องวัดแสงก็ต่างจาก นิคอนจะคล้ายๆของ KX ก็คือ มันต้องซ้อนทับ เข็มจะวิ่งไป ตามแสงแล้วก็เราจะต้องตั้งให้เข็มซ้อนอยู่กับ mark พอดีก็คือหมุนชัตเตอร์ นะกล้องไปตั้งเท่าไหร่ก็ได้ นะฮะ ฉะนั้นอันนี้ก็จะต่างกับการเครื่องวัดแสงแบบอื่น นิดหน่อยแต่ใช้ไม่ยากก็ มันซ้อนเข็ม กับ mark คล้ายๆกับของ KX ซ้อน mark 2อัน นะฮะ ซึ่งโดยทั่วไปก็ถือว่าน่าใช้ เพราะแต่น้ำหนักอาจจะเยอะไปหน่อย ไล่ๆกับ Nikomat แต่จะ หนักกว่า KX นะฮะแต่ ความสมบุกสมบันก็จะดีเพราะมันเป็นโลหะทั้งตัว นะฮะแล้วก็ ที่สำคัญคือราคามันไม่ค่อยแพง SLR รุ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก ขายกันอยู่ประมาณ 2,500 นะฮะ รวมส่งแล้วก็ถือว่าราคาดี ถ้าเทียบกับ Nikomat หรือแค่ นิคอนนี่ก็จะแพงกว่า นะครับ